ดูดวงชาวราศีตุล นางบอกให้กลับบ้าน ถ้าไม่สู้ ยอมแพ้ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนานะผมดวงชะตาชาวราศีตุลเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนายอมแพ้ใครเสียที่ไหน แต่ปัญหาต่างๆบางทีก็ไม่ได้แสดงออกมา นางก็บอกว่าให้กลับบ้านไปถ้าไม่สู้ ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งอะไร ตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งการชิงไหวชิงพริบ การใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาพระราชาส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง The World เทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคตกตำแหน่งไฮพิเทศ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการที่ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งดาบสองคม ด้วยบุญกุศลวาสนายังมีการชิงไหวชิงพริบมีการชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งม้าพยอง ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูเมื่อวานดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง The Lover ให้ท่านอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย สองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบนะผมการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้าหันเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ The Magician สายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ครับผมเหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาครับผมดวงชะตานี้เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม แต่ให้ประเพณบังเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาเอ็มเพสมันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด การส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น ด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังดวงนี้ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว โลกนี้มันโหดร้าย การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาประเดประดัง นกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา ให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆ
ดวงชะตาของชาวราศีตุลประจำเดือน ในเดือนนี้ชาวราศีตุลจะพบกับพลังงานดาวที่เคลื่อนไหวอย่างน่าสนใจส่งผลให้ชีวิตของคุณมีความเปลี่ยนแปลงในหลายด้านทั้งเรื่องงานการเงิน และความสัมพันธ์มาดูกันว่าดวงดาวจะนำพาอะไรมาให้คุณบ้าง ภาพรวม เดือนเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวราศีตุลดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังเคลื่อนที่เข้าสู่ราศีเมษทำให้คุณรู้สึกกระตือรือร้น และมีพลังมากขึ้น คุณจะรู้สึกอยากริเริ่มโครงการใหม่ๆและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายขณะเดียวกันดาวพฤหัสบดีที่โคจรในราศีพฤษภจะช่วยเสริมดวงด้านการเงินและทรัพย์สินให้แข็งแกร่ง ด้านการงาน สำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้การงาน จะมีความโดดเด่น และมีพัฒนาการที่น่าพึงพอใจในช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถและศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ผู้บังคับบัญชาหรือลูกค้าจะสังเกตเห็นความทุ่มเทและผลงานของคุณ ตัวอย่างเช่นหากคุณทำงานในองค์กรคุณอาจได้รับมอบหมาย ให้รับผิดชอบโครงการสำคัญ ที่จะเป็นโอกาส ให้คุณได้แสดงความเป็นผู้นำเช่นการนำเสนอแผนกลยุทธ์ใหม่ ต่อผู้บริหารระดับสูงหรือการเป็นตัวแทนบริษัท ในการประชุมกับพันธมิตรทางธุรกิจการที่คุณสามารถสร้างความสมดุล และความเป็นธรรม ซึ่งเป็นคุณสมบัติเด่นของชาวราศีตุลจะทำให้คุณได้รับการยอมรับและความไว้วางใจ ในช่วงกลางเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ ในที่ทำงาน โดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงาน ที่มีความคิดเห็นต่างจากคุณแต่ด้วยทักษะการทูต และการไกล่เกลี่ยที่เป็นจุดแข็งของชาวราศีตุลคุณจะสามารถจัดการกับสถานการณ์นี้ได้อย่างราบรื่น ตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นผู้จัดการทีมคุณอาจต้องจัดการกับความขัดแย้งระหว่างสมาชิก ในทีมเกี่ยวกับวิธีการทำงาน หรือการจัดสรรทรัพยากร คุณจะสามารถนำการประชุมเพื่อหาข้อตกลงร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย และหาทางออกที่ทุกคนยอมรับได้ ในช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว ผลลัพธ์จากความพยายามที่ผ่านมาคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งการปรับเงินเดือน หรือการได้รับโบนัสพิเศษ จากผลงานที่โดดเด่น สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายธุรกิจ หรือเริ่มต้นโครงการใหม่ คุณจะพบกับโอกาสในการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์คล้ายคลึงกัน ซึ่งจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจของคุณ ตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นเจ้าของร้านค้าออนไลน์คุณอาจพบโอกาสในการร่วมมือกับผู้มีอิทธิพลในโซเชียลมีเดียเพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของคุณหรือการเข้าร่วมแพลตฟอร์มการขายใหม่ ที่จะช่วยขยายฐานลูกค้าของคุณ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้ จะมีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดดาวพฤหัสบดีที่โคจรในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการเงินของคุณจะส่งผลให้มีรายได้เพิ่มขึ้น หรือมีโอกาสในการละงอทุน ที่น่าสนใจ ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนคุณอาจได้รับเงินก้อนที่รอคอยมานานอาจเป็นโบนัสค่าคอมมิชชั่น หรือเงินที่มาจากการลงทุนก่อนหน้านี้เงินจำนวนนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคง และสามารถวางแผนการเงินในระยะยาวได้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นพนักงานขายคุณอาจได้รับค่าคอมมิชชั่น จากยอดขายที่เพิ่มขึ้นในไตรมาสแรกของปีหรือหากคุณเป็นนักลงทุนการลงทุนในหุ้น หรือกองทุนรวมของคุณอาจให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ ในช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวน และปรับแผนการเงินของคุณคุณอาจพบว่ามีค่าใช้จ่ายบางรายการที่สามารถตัดทอน หรือปรับลดได้เพื่อเพิ่มเงินออมหรือเงินลงทุนการวางแผนภาษีก็เป็นอีกเรื่องที่ควรให้ความสำคัญในช่วงนี้ ตัวอย่างเช่นคุณอาจพบว่าสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ โดยการยกเลิกบริการสมาชิกที่ไม่ได้ใช้งานอย่างคุ้มค่าหรือการเปลี่ยนแผนประกันให้เหมาะสมกับความต้องการปัจจุบันมากขึ้น ในช่วงปลายเดือนจะมีโอกาสในการลงทุน หรือเริ่มต้นธุรกิจเสริมที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับคุณแต่คุณควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและไม่ตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวราศีตุลมักทำได้ดีอยู่แล้ว การปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินอาจเป็นทางเลือกที่ดีในช่วงนี้ ตัวอย่างเช่นคุณอาจได้รับข้อเสนอให้ร่วมลงทุน ในธุรกิจสตาร์ทอัพที่มีแนวคิดน่าสนใจ แต่ก่อนตัดสินใจคุณควรวิเคราะห์แผนธุรกิจศักยภาพของตลาดและความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น หรือหากคุณกำลังพิจารณาเริ่มธุรกิจออนไลน์เสริมคุณควรวางแผนการตลาดและการดำเนินงานอย่างรอบคอบ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีตุลที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือมีธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ยอดขายมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่ดาวเสาร์จะส่งผลดีต่อบ้านแห่งรายได้ของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณจะพบว่ามีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาติดต่อหรือสนใจในสินค้าและบริการของคุณมากขึ้น อาจเป็นผลจากการแนะนำปากต่อปากหรือกลยุทธ์การตลาดที่คุณ ได้ดำเนินการไปก่อนหน้านี้คุณควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความประทับใจ และความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้ากลุ่มนี้ ตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นเจ้าของร้านอาหารคุณอาจสังเกตเห็นว่า มีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาใช้บริการ จากการแนะนำของเพื่อนหรือครอบครัวคุณอาจพิจารณาเสนอเมนูพิเศษ หรือส่วนลดสำหรับลูกค้าที่แนะนำเพื่อนมาใช้บริการเพื่อกระตุ้นให้เกิดการบอกต่อมากขึ้น ในช่วงกลางเดือนยอดขายจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความงามศิลปะหรือการตกแต่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวราศีตุลมักมีความชำนาญคุณควรใช้ช่วงเวลานี้ในการเพิ่มยอดขายผ่านการจัดโปรโมชั่น หรือแนะนำสินค้าใหม่